กามโภคีบุคคลผู้สแสวงหาโพคพย์โดยชอบธรรมโดยไม่ทารุณครั้นสแสวงหาได้แล้วย่อมเลี้ยงตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำแจกจ่ายกระทำบุญและเป็นผู้ไม่กำหนัดไม่หมกมุ่นไม่จดจอ่อเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโพคพย์นั้นนี้เป็นผู้เลิศประเสริฐเป็นใหญ่สูงสุด คารวาชันเลิศ์ขหบดีในบรรดากามโภคีคือผู้บริโภคการเหล่านั้นกามโภคีผู้ใดสแสวงหาโภคทรั์โดยธรรมโดยไม่เครียดขัดด้วยครั้นสแสวงหาโภคทรั์โดยธรรมโดยไม่เครียดขัดแล้วทำตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำด้วยแบ่งปันโพคทรับบำเพ็ญบุญด้วยไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลง มีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภกรัพย์เหล่านั้นอยู่ด้วยขหาบดีกามโภคีผู้นี้ควรสรรเสริญโดยฐานะทั้งสี่คือควรสรรเสริญโดยฐานะที่หนึ่งในข้อที่เขาสแสวงหาโภกรัพย์โดยธรรมโดยไม่เครียดคัดควรสรรเสริญโดยฐานะที่สองในข้อที่เขาทำตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำ ควรสรรเสริญโดยฐานะที่สามในข้อที่เขาแบ่งปันโภกทรัพย์บำเพ็ญบุญควรสรรเสริญโดยฐานะที่สี่ในข้อที่เขาไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลงมีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภกทรัพย์เหล่านั้นข้าบดีกามาโภขีผู้นี้ควรสรรเสริญโดยฐานะทั้งสี่เหล่านี้ขหาบดี กามโพคีจำพวกนี้เป็นกามโพคีชั้นเลิศชั้นประเสริฐชั้นหัวหน้าชั้นสูงสุดชั้นบวรกว่ากามโพคีทั้งหลายเปรียบเสมือนนมสดเกิดจากแม่โคนมส้มเกิดจากนมสดเนยข้นเกิดจากนมส้มในยใสเกิดจากเนยข้นหัวเนยใสเกิดจากเนยใสหัวเนยใสปรากฏว่าเลิศ กว่าบรรดารถอันเกิดจากโคทั้งหลายเหล่านั้นข้อนี้ฉันใดกามโพคีจำพวกนี้ก็ปรากฏว่าเลิศกว่าบรรดาการมโพคีทั้งหลายเหล่านั้นฉันนั้นแ,แล